ปถูกไหมครับผมถามต่อว่าใครนั่งใกล้เครื่องดับเพลิงบ้าง นี่ป่ะครับ ได้สังเกตบ่ว่ามันอยู่ข้างข้อบอก นะครับ
เริ่มจับ
คนที่จะตรวจเช็คเครื่องดับเพลิงไม่ใช่หน้าที่ของจปเสมอไปครับ ผมถนัดขวานะครับข้างซ้ายจะไม่ถนัด
มีอยู่มีอยู่ใช้กี่ตัว
ก้าวเท้าซ้ายมาขึ้นก้าวบ่ต้องก้าวไปไกลครับถ้าเขาก้าวไปไกลเขากับว่างถังไก่เขากับปวดหลังอีกกติว่าจะพร้อมขับอีก
มันเสื้อ
ขวาจึงดีมาข้างลำตัวนะครับคำบอกคำสั่งก้าวเท้าข้างที่ไม่ถนัดขึ้นก้าว ครับวางเครื่องดับเพลิงบริเวณปลายเท้า
มันมันก็ได้อยู่แต่ค่าปักมันน่าจะ
ครับตอนวางเครื่องดับเพลิงมืออย่าเพิ่งปล่อยนะครับถ้าเราปล่อยปุ๊บ
พอๆกับค่าเสื้อเลยทีนี้
มันจะวางไม่สนิทลมครับทับตีนอีกเอฟตีนอีก
เสื้อตัวร้อยแปดสิบปักก็น่าจะอยู่เกือบร้อยอ่ะแล้วค่าเย็บ
นะครับจับไว้ก่อน นะครับเขาจะบอกว่า
ค่าเย็บ
จะถนัดซ้ายหรือถนัดขวาให้ใช้มือซ้ายกดคอเครื่องดับเพลิง
จะตกไปตัวสองร้อยกว่าบาทหมดละ
เพราะห่วงสลักทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะอยู่ฝั่งขวาหมดครับ
เพราะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาจะติด
นะครับ
สติ๊กเกอร์อบตเมืองเดชอยู่ที่
ก้าวเท้าข้างไม่ถนัดขึ้นก้าว
ที่ตัวสะท้อนแสงอะนะ
วางเครื่องดับเพลิงบริเวณปลายเท้าใช้มือซ้ายกดคอเครื่องดับเพลิงกดมันลงไปกับพื้นนี่ครับ นะครับแล้วมือขวาจับไปที่ห่วงสลัก
ผมจะส่งรูปให้ใครดูได้ล่ะ
บิดหรือดึง เข็มขัดนิรภัยจะขาดครับ
ลองแบบ
ถ้าใช้งานจริงดึงสลักออกแล้วทิ้งไป นะครับ
ลอง
ใช้มือข้างที่
จานินได้ไหมล่ะ
หนึ่งดึงแล้วนะครับใช้มือข้างที่ถนัดช้อนเข้าใต้คันบีบ เอียงถังไปข้างหลังสี่สิบห้าองศาจับบริเวณปลายสายกระตุกขึ้น
ไลน์ไลน์เบอร์นี้บอก เดี๋ยวจะส่งให้
สองกด นะครับดึง กดให้จับปลายสายแล้วกระตุกขึ้นอย่าจับ ตรงโคน
มีไลน์เราตรงนี้
ถ้าเราจับตรงโคนปุ๊บเราดึงออกมามันจะฟาดปากเข้าครับ
หมายเลขโทรศัพท์เบอร์
ครับเอียงถังลงจับบริเวณปลายสายกระตุกขึ้นนะครับสองกดยกเครื่องดับเพลิง
ศูนย์เก้าสี่ สาม
เล็งไปที่ฐานของเพลิงโดยกดปลายสายลงบ่แม่นเล็งแนวอยู่ด้วยครับ มันบ่แม่นปืนนะครับหากปลายสายลง ต้นเพลิงจะอยู่ที่บริเวณพื้นไฟจะไหม้จากข้างล่างขึ้นข้างบน
รับลงไปได้
เล็งไประยะการฉีดอยู่ที่สองถึงสี่เมตร ฉีดจากสี่เมตรแล้วเดินเข้าไปบ่แม่นฉีดแล้วย่างถอยหลัง
ขอใหม่นะน่าจะเข้า ไลน์ดี
เดินเข้าไปหาต้นเพลิง
เก้าสี่
ระยะการฉีดสองถึงสี่เมตรใช้ได้กี่นาที อีกคนนึงครับ
ซ้อมดับเพลิงครับ
ถนัดซ้ายมีบ่ครับ ถนัดซ้ายมาฟังนี่ครับ ครับทั้งหมดหิ้วถังครับ นิ้วก้อยส่วนคันจับหรือคันบีบ นิ้วโป้อย่าเพิ่งข้ามนะครับ ยกเลยครับ
อ๋อครับผม
ว่าตรงเจ๊งครับเดี๋ยวจะเคี่ยวกินครับ
ใช่ใช่ใช่ผมบอกให้มันเอาไปคืนอยู่
ถนัดซ้ายไหมครับ ต้องหัวอีกต่างหาก
ตัว
นับเก้าเท้า
โอเคได้ครับได้ได้
ไม่ถนัดขึ้นเก้าครับ
ใช่
วางเครื่องดับเพลิงบริเวณปลายเท้า
ซ้ายบอลละเห็นบอลละไม่ต้องนะเห็นบอล
วางเครื่องดับเพลิงบริเวณปลายเท้าครับมือซ้ายกดคอเครื่องดับเพลิง
ปล่อยมือ
ยังไง
มือขวาจับไปที่ห่วงสลักทำท่าดึงนะครับอย่าดึงจริงท่าดึงจริงเก้าบาท ทำท่าดึงไปก่อนนะครับดึงแล้วโปรยทิ้งไปค้างไว้ครับเขาจะถ่ายภาพ
ครับ ครับอีกทีนึงอีกทีนึง
ดึงข้างไว้ แง่นานเห็นไหมไม่ได้ไปเบิ่งแต่มือ ได้เรื่องภาพ โอ้ยสั่งภาพ
ครับมือข้างที่ถนัดช้อนเข้าใต้คันบีบ
ไปว่า อ่าผมว่าเขาไม่
ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งกดอย่านิ้วโป้งอย่าเพิ่งข้ามนะครับถ้าเราข้ามเราจะกดทันทีเพื่อนเราจะขาวเลย
ได้ที่เป็นคนใช่ไหม
เอียงหลังถอยหลังไปสี่ห้าองศาครับจับบริเวณปลายสาย
เหลือเหลือเวลากี่วันครับ
มือซ้ายนะก็จะข้อมันนะจับปลายสายไว้จับไว้ กำไว้กำกำกำ
เดือนใช่ไหม
ทำเต็มมือครับ
ของเทศบาลนครก่อนส่งไปเรียงเทศบาลนคร
กำคือปักกำหัวประคอนะ เอาทุบ
ดึงไปแล้วกระตุกขึ้นครับ
บอกบอกบอก
ไม่มันคือเห็ดของข้อมูลระบาดนี่
โอ้ย
ทำตั้งเยอะแล้วนี่ครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
การคนรับมาเรื่อง
เรื่องเกมครับมันก็ลงกันรักเลยมันก็ส่งไปหมดแล้ว
เอา
แค่สามขออยู่ก็ไปสมัครแล้วสมัครแล้ว
เอายกขึ้น
ยกเครื่องดับเพลิงขึ้นครับ
อ่าทีนี้
ตั้งตัว
เล็งไปที่ฐานของ
หนาเนี่ยมา
ของ
เพลิง
มาถังครับมาถัง
เทศบาลนคร
หันมาถังครับ
เร่งงานนะ
ที่เผาเนี่ยครับ
อย่าไปเบิ่งงูหือเขาได้เบิ่งถังกูนะ สายสายเอาลงไปยัง นี่เป็นอะไรบุญอ่ะ เอายกตัวนี้ขึ้นยก นี่อ่า
อ๋อได้ยินแล้วได้ยินแล้วมันสัญญาณ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยให้เราใส่แล้วมา
นี่ เจ้าต้วนว่าไผก็ได้เห็นว่า
ทำไมอยู่เนี่ย เจ็บอะไร
นี่ล่ะตัวล็อกโอ้โห
ของแท้แล้วเจอของแท้
นะครับก้าวเท้าข้างที่ไม่ถนัดขึ้นก้าวครับ วางเครื่องดับเพลิงบริเวณปลายเท้า
เออ เอาขนานไปเอาจะ
มือซ้ายกดคอเครื่องดับเพลิงครับ
อย่าวางมือนะ เอามือซ้ายกดข้อไว้ พอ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 ได้ พอ
สองคนครับ
เอามือนี่เอามือนี่เอออย่าดึงจริงนะ
มือขวาจับไปที่ห่วงสลักนะครับ
ครับ ได้เราบ่ได้เราบ่ไม่งั้นมันก็เข้าอยู่เนี่ย เอาจะเก่งเลย
เออมาทีหลังเขาก็ให้มันทันหมู
เอาทันมือเอา
กดข้อไว้ครับกดข้อไว้จับห่วงจับห่วง
โอ้ ลูกค้าเห็นข้อเลยเว้ย
เออ
กดลงสี่ข้อจะไปบีบข้อมัน ไปไปไปนี่เอางี้ เอาคนเอามือ
ท่าดึงนะครับ ดึงดึง
ดึงเอามือข้างไว้
ทิ้งไปครับค้างไว้ค้างไว้
เออละละละ
มือข้างที่หนัดช้อนเข้าใต้คันบีบครับ
แขนนะขึ้นแขน เอามาอยู่ที่เก่าเออจะมึงจำนะ
ช้อนแบบตอนแล้วหิ้วครับเอียง
หลังข้างหลัง
ทางดับเพลิงไปข้างหลังครับสี่ห้าองศา
อ้าวมือขวา
จับปลายสายกระตุกขึ้น
ไปไปไปกำกำ อ่ามือซ้ายเลยว่า วันเลยนะ
ยกเครื่องดับเพลิง เล็งไปที่ฐานของเพลิงครับ
เดี๋ยว
ก็นั่งนะครับตั้งผู้ปอกูมูแหละ
เอา ลุย ไป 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 ไป
ไฟไม่ดับครับ
ไฟบ่ดับไฟบ่ดับไป
ไฟไม่ดับก็ถอยเสมี
แต่ยังว่าว่างานเขาตายไปฝูงหนึ่งเหมือนยังไปตายน้ำเขาอยู่
แล้วแต่คนจะเรียกแก๊สก๊าซหรือก็ได้มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ต่อเนื่องกับมัน หนึ่งก็คือ regulate มีหลายแบบไอ้นี่เขาเรียกว่า
อบรม
regulate แบบปรับแรงดันใช้กับเตาฟู่
ดับเพลิงนะครับ ประจำเดือน
รู้จักนะเตาฟู่ เนี่ยไอ้เตาแบบเนี้ยเขาเรียกเตาฟู่ นะครับถ้าเตา automatic จะเป็นหัวอีกแบบหนึ่ง เนี่ยหัวแบบจานบิน ไม่รู้ใครตั้งชื่อว่าแบบจานบิน มันเหมือนจานบินไหมนี่ รอไม่รู้นะครับ พอรู้มาเขาก็บอกว่าแบบจานบิน แล้วมันมีรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นแบบจานบินหรือว่าแบบปรับแรงดันจะมีหัวอยู่ตรงนี้เคยเห็นไหมครับ เปิดแก๊สปุ๊บ ถ้าไม่กดหัวนี้แก๊สจ่ายไหม ไม่จ่ายเคยมีหลายบ้านนะครับโทรผู้มาดูให้หน่อย แก๊สเข้าใหม่เปิดแล้วมันไม่ออกพอไปถึงปุ๊บถึงบางอ้อเลยก็เจ้าไม่กดตัวนี้มันจะไปออกได้ยังไง ใช่ไหมครับ อ่านั่นก็คือหัว safety ถามว่ามีประโยชน์ไหมดีมาก นะครับถ้าเปิดปุ๊บไม่กดตัวนี้มันไม่ออกแล้วถ้าเกิดว่าสายรั่วมันจะเด้งปุ๊บปิดไม่จ่ายแก๊ส แล้วถ้าเป็นหัวรุ่นใหม่ คอวาล์วถังจะยาวออกมาถ้าไม่ใส่ regulate ท่านเปิดวาล์วยังไงมันก็ไม่ออกเพราะต้องใส่ regulate เข้าไปก่อนมันถึงจะ ออก นะครับทีนี้ regulate กับสายดูนะครับจะมีระยะต่างกัน สาย regulate หรือสายแก๊ส ทำไมสีมันต่างกัน ทำไมครับ
ของเก่ากับของใหม่
ของเก่ากับของใหม่ไอ้นี่ก็ใหม่ครับแต่ว่ามันใช้งานบ่อยไอ้นี่ใหม่เลยใช้งานแค่สองสามครั้ง อายุการใช้งานของสาย ควรเปลี่ยนทุกๆสามปีหรืออยู่ที่อายุการใช้งานเคยเปลี่ยนไหมอยู่ที่บ้าน ไม่เคย เออตั้งแต่สมัยพ่อแม่เป็นหนุ่มๆนู่นละใช่ไหมครับอ่าทำไมต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะได้รู้ ต่อมาสายแก๊สตามกฎหมายมีความยาวหนึ่งเมตรห้าสิบถึงสองเมตรเท่านั้นท่านจะใช้สิบเมตรก็ได้
แล้วเราจะตัดไปตรง
ต่อตรงนี้ปุ๊บไปตั้งหัวเตาตรงนู้นก็ได้แต่เวลาเกิดเหตุวิ่งมาปิดทันไหม
อ่า
ไม่ทันครับมันก็เลยมีระยะแค่หนึ่งเมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะครับนั่นคือสายต้องเป็นสายแบบใยถักสีใสขาวแบบนี้เท่านั้น
เฮ้ย เข้ามา
วิธีไหน หักสาย เอายกสูงเอามองไปหักสาย ดับแล้วไม่ต้องซิปแล้ว
มีตกใจ
เกือบมันกินสายแลน
อ้าว
นั่งอยู่ไกลมันยังตกใจอยู่นะ
หมดยัง หมดแล้วเนาะง่ายไหม ง่ายนะครับเราอย่ากลัวอย่างเดียว นะครับทีนี้การปิดวาล์วแก๊สหมุนไปทางไหน
โอเบรกว่ะ
ปีกไปสอง หมุนไปทางไหน ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา อ้าวการปิดวาล์วแก๊สมาดู ถ้าอยากรู้วาล์วแก๊สอยู่ที่โรงงานเราวาล์วขนาดไหนวาล์วแก๊สอยู่ที่บ้านขนาดไหนครับ วาล์วแก๊สขนาดไหน
ขนาดเดียวกันครับ
ขนาดเดียวกันนะขนาดเดียวกันทำมือดูหน่อยขนาดไหน วาล์วแก๊ส
เอาไว้มึง เอาไว้เอาไว้เอาไว้เห็นแล้วว่าหัน
เห็นไหม วาล์วแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันบางคนก็วาล์วขนาดนี้ เออบางคนก็แค่เนี้ยเนี่ยวาล์วแก๊สแค่เนี้ย เห็นไหมครับ
บางคนมารัดคิวได้บ่ว่า ว่าเมื่อ
ถอยหลัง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 อย่ากำอย่ากำ นะครับไอ้มันจะไปเนี่ย จะวิ่งเพิ่มเข้าไปเห็นไหม ความร้อนจะต่างกันทันทีถ้ากรณีนอนถ้ากรณีตั้งเอาตั้งถังขึ้น แล้วความร้อนนี่ก็เปลี่ยนทันทีเลย นะครับเขาที่บอกห้ามนอนถังใช้เพราะอะไร ในกรณีนอน กับถังตั้งมันจะต่างกันนะครับความร้อน โอเคเนาะ มีใครอยากลองไหม เอาสักหน่อย
เราจะมาเทสน้ำมันครับ ติดไฟอยู่หลังบ้าน จำลองเหตุการณ์ นี่คือเทสน้ำมันไหม้เตานะครับ มาดู
มาสามสี่คนคนละมา เออ
แสบร้อนล็อกเลยเว้ย
<laughs>
ไม่มีใครไปเดี๋ยวจูเนียร์จะไป
มามาบ่ แม่
นี่ครับ เทสนะครับ
ได้ได้ครับได้ ได้ได้
คนเทสลง ไฟไหม้น้ำมันนะครับ สมมติ
หัวหัวฉีดน้ำแบบไร้แรงสะท้อน สองหมื่นห้า ใช่ครับ
คนเทสคนแรก
มันมีแบบหมื่นกว่าบาทก็มี ความทนมันก็
เอาเอาเอา
ไม่เท่ากัน ครับผม ครับผมได้ ได้ครับได้ครับครับผมครับครับครับ
สำหรับซ้อมโรงงานนะครับ
อย่าหยุดครับกินยาวเลย
ครับผม
พอ ถอย
ครับ ครับ
นี่คือการลองทดสอบ
อุปกรณ์โทรศัพท์ อุปกรณ์โทรศัพท์เกี่ยวกับอะไรเนาะ
พอเลยครับไฟใหม่นะครับ
อืมน่าจะคนละแจ็คแล้วล่ะครับผมแจ็คดับเพลิง <laughs> ครับผมครับแต่ผมขายแต่อุปกรณ์ดับเพลิงอุปกรณ์โทรศัพท์ผมไม่ได้ขาย ครับผมครับครับ
อืม อ่าครับนั่นแหละวิธีการเทส
ใครคะแนนสูงสุดเนาะเมื่อเช้าเดี๋ยวดูก่อน
คะแนนสุดท้าย
เอาคนคะแนนสูงสุดดีกว่า เอาดูนะครับดูถ้าเราเดินเข้าไปแล้วผ้ามันโยกเห็นไหมครับมันจะดูดอะไรมา มันจะดูดไฟมาหาเรานะครับขยับเข้าไปให้ใกล้สุดโดยตีนเนี่ยอยู่ที่ตีนของ ขากระทะนะครับยื่นออกไปให้ชายผ้าอยู่ที่ขอบกระทะแล้วค่อยๆวาง นะครับปิดไว้ประมาณสิบนาทีผ้าก็จะไหม้หมด นะครับไม่ต้องสงสัยเปิดออก มันก็ติดอีกตอนนี้มันมีวิธีอยู่ก็คือเอาน้ำมัน ไปเทลงในกระทะ ต้องเป็นน้ำมันหมูหรือน้ำมัน
พืช
พืชเท่านั้นนะครับอย่าให้ล้นกระทะเดี๋ยวมันค่อยๆรีรีรี
ครับนี่คือขั้นตอน
แล้วก็ดับลงเอง
อบรม
ตอนเอาผ้าไปคลุม
ขั้นตอนสุดท้ายวันนี้ขอบคุณครับ
นะครับตอนเอาผ้าไปคลุมเมื่อคลุมเสร็จ